เมื่อคุณดูนะครับอยากให้ผมเล่น Allain สาย full damage นะครับผมพร้อมกับจัด rune และเหตุผลที่ว่าทำไม Allain ถึงไม่ควรออกของ damage ในเกมนี้นะครับ สวัสดีครับผมก็อยู่กับ Allain อีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะไปจัดเซตไอเทมสาย full damage นะครับพร้อมกับ rune นะครับเอาไปใช้งานใน rank จริงๆ 60 ดาวให้ทุกคนเห็นเลย
I am the sheath that protects the blade, and not the edge that takes.
นะ ว่าทำไมมันไม่ควรเล่นเป็นสาย full damage นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปจัดเซตอุปกรณ์กันก่อนนั่นเองนะครับผมชิ้นแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นรองเท้าต้านทานสถานะนั่นเองนะครับผมชิ้นที่2เนี่ยผมจะใช้เป็นคลิเล็กนะครับผมหรือว่าชื่อเงาทมินเชือดเฉือนนั่นเองครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็ให้ความเร็วโจมตีนะครับอัตรา critical นะครับ 25% แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ 5% นะครับสำหรับ skill ติดตัวนะครับผมหากว่าเราโจมตีแล้วมันติด cri นะครับทุกคนมันจะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะเป็นคลิเล็กนะครับส่วนชิ้นที่3เนี่ยเราใช้เป็นคลิใหญ่นะครับผมดาบห้วงนิรันดร์นั่นเองนะครับก็เพิ่มโจมตีกับคลินะครับชิ้นที่4เนี่ยจะเป็นดาบดูดเลือดนะครับทุกคนโลหิตล่ำให้นะไอเทมชิ้นนี้เนี่ยให้โจมตีมาที่100หน่วยนะครับแล้วก็ดูดเลือด 25% พลังชีวิตสูงสุด500นั่นเองนะครับก็เป็นการฟื้นฟูเลือดนะหากว่าเราต่ำกว่า 30% นะครับมันก็จะเด้งเลือดแรงกว่าเดิมส่วนชิ้นที่4นะครับจะเป็นไอเทมสายป้องกันนั่นเองนะครับผมก็เป็นไอเทมป้องกันที่ให้โจมตีมา30หน่วยนะครับทุกคนเป็นกายภาพนะแล้วก็ให้พลังป้องกันมา200นะครับแล้วก็พลังชีวิตสูงสุดเนี่ย900ความเร็วเคลื่อนที่อีก 5% นั่นเองสำหรับ skill ติดตัวนะครับหากว่าเราถูกความเสียหายนะเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้ความเร็วเคลื่อนที่นะทุกคน 1% เป็นเวลา3วิทับกันได้5ครั้งเลยนะทุกคนส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับก็ถ้าเทียบใน RoV เนี่ยดาบชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นตัวของดาบ The Minisher นะครับทุกคนก็ให้โจมตีมา100หน่วยนะ cooldown 10% นะครับผมแล้วก็พลังชีวิตสูงสุดเนี่ย500นะครับสำหรับ skill ติดตัวของไอเทมชิ้นนี้นะเมื่อเราโจมตีโดนฮีโร่นะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย slow นะครับผมเคลื่อนที่ช้าลงนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะได้รับความเสียหายน้อยลง 20% นั่นเองนะครับแต่หากว่าเรากดใช้งานนะครับผมก็จะได้รับความเสียหายเนี่ยน้อยเพิ่มขึ้นนะครับจาก 20% เป็น 35% นั่นเองนะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยสามารถใช้งานขณะที่ถูกติดสถานะได้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่พลังแฝงกันต่อนะ โอ้ยลืมไปเกมนี้ไม่มีพลังแฝงนะเป็น rune นะครับส่วน rune เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวของ ตัวนี้นะครับผมผู้ช่วงชิงนะครับผมก็คือดูดเลือดนะทุกคนสูบเลือดเนี่ยผมจะใช้5เม็ดนะครับทุกคนเราจะใช้ดูดเลือดเนี่ย 1.6% เนี่ย5เม็ดนะครับผมแล้วเราจะใช้ล่านะครับอีก5เม็ดนะครับล่าก็คือความเร็วเคลื่อนที่ 1% แล้วก็ความเร็วโจมตี 1% นั่นเองนะครับผมเพราะ Allain เนี่ยมันต้องตีเร็วเพื่อเอา passive นะครับทุกคนส่วน Arcana สีเขียวนะครับเราใช้เป็นว่างเปล่า10 เม็ดเลยนั่นเองนะครับผมก็พลังชีวิตสูงสุด36แล้วก็ลด cooldown นะหรือว่าใครอยากจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมเนรมิตอินซีนะเนตอินซีนะครับถ้าเทียบ RoV ก็คือ Dragon Claw นะเป็นการโจมตีแล้วก็เจาะเกราะนั่นเองนะครับโจมตีเจาะเกราะนะสามารถเอามาแทนที่กันได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยต้องการเลือดนั่นเองนะกับลด cooldown นะเพราะว่าแค่นี้มันก็ยืนไม่ไหวแล้วทุกคนส่วน Arcana สีแดงเนี่ยเราใช้เป็นมหาวิบัตินะครับอัตรา critical 10 เม็ดเลยนั่นเองนะครับทุกคนเราจะเน้นไปที่คีนะครับเพราะว่าเราเล่นเป็นสาย critical นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะอัตราที่ critical เนี่ย 0.6% นะครับผมก็โบนัสทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป test ใน rank Epic Grandmaster 60 ใกล้จะ 70 ดาวให้ทุกคนได้รู้กันเลยนะครับว่า Allain มันทำไมถึงไม่ควรออกเป็นเซต damage นั่นเองนะครับจะได้เห็นกันไปเลยนั่นเองนะก็เดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่านะครับผมไป
ผม MonEl ขอแนะนำพ่อมด Clever Play ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverplaygame.com เติม HOK วันนี้ใช้เพียงแค่ UID คุ้ม 3 ต่อ 1 ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ 2 ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท 3 นำโค้ดของผม MonEl ไปใส่ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เพย์คุ้ม เพย์ฉลาดต้อง Clever Play เท่านั้น
Ulti ใส่มัน ulti ใส่มัน สวยเพื่อนสวย
เฮ้ยนี่เธอทำไมถึงมี
ฮะ
skin นี้อ่ะ
เพราะเราซื้อไอดีจากเพจนี้มา เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายเกม ROV ที่มีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน มีไอดีให้เลือกราคา เริ่มต้นเพียง 30 บาท ฮีโร่เยอะ skin rare rune ครบพร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อไอดีราคาร้อน ขายปุ๊บ รับเงินปั๊บอีกด้วยเครดิตดี รีวิวเยอะ สนใจติดต่อทางเพจได้เลย
โอเคนะครับก็เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เลนที่เราต้องเจอเนี่ยก็คือตัวของอูเคียวนะครับผม โดนแย่แบบนี้เนี่ยฮะเลือดผมเกือบหมดหลอดนะ เล่นกับมันไม่ได้แล้วนะทุกคนถ้าผมโดนจิ้มอีกทีนึงนี่คือโดน first เลยนะเนี่ยอุ้ยมันแทงพลาด เรียบร้อยครับผมเป็นคิวของเราฮะ เมื่อกี้ไอตัวของอูเคียวมันแทงผิดนะ กลับบ้านก่อนแล้วกัน ก็เหตุผลนะครับที่ Allain ไม่ควรออกไอเทม full damage นะครับเพราะว่าตัวของพี่แกเนี่ยบางมากๆนะครับทุกคนหากว่าเราเล่นเป็นเซตที่ผมเล่นอยู่ตรงนี้นี่ครับบอกว่ามันแรงก็จริงนี่ครับผมแต่มันยืน fight ไม่ได้นะครับซึ่งใน Allain ในเกม HOK นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยที่เป็นตัวแบบยืนชนเท่านั้นนะครับทุกคน โอ้โหไม่ได้นะครับโดนแย่ออกมา ตัวของ Allain เนี่ยคือหนึ่งในตัวละครนะครับที่ต้องไปเปิด fight หรือค้ำ fight ให้เพื่อนนั่นเองนะครับผมเราต้องเล่นเป็น full tank เท่านั้นนะครับหากว่าเราเล่นเป็นเซต damage เนี่ยได้ไหมเล่นได้นะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยเล่นไม่ได้นะครับถ้าเกมตามหรือว่าเกมมันไม่ได้สูสีนะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่มีใครค้ำ fight ได้ดีกว่า Allain แล้วนั่นเองนะครับผมในบรรดาฮีโร่นะก็มีอีกตัวนึงที่สูสีก็คือไคเซอร์นะครับสามารถค้ำ fight ได้นะเป็น fighter หรือป่าก็ได้นะแต่ Allain เนี่ยเหมาะกับ Clash lane ที่สุดแล้วนะครับ ใครที่เล่นเป็น full damage เนี่ยก็สามารถเอาไอเทมที่ผมจัดหรือว่า rune ที่ผมจัดเนี่ยไปเล่นได้นะครับใน rank ที่ต่ำกว่า Grandmaster 10-20 ดาวนะครับทุกคนพอสูงกว่านั้นเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวของพี่แกเนี่ยแพ้ทางด้านตัวของซุนเซ็กนะครับหรือว่าตัวละครอะไรก็ได้นะทุกคนที่มันสามารถ burst ทีเดียวอ่ะแล้ว Allain มันหายเลยอ่ะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเลือดเยอะขนาดนั้นนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งเนี่ย Allain มันเป็นตัวละครที่จ้องโจมตีต่อเนื่องนะครับแล้วหวังผลจาก passive เท่านั้นนะครับทุกคนมันไม่ใช่ตัวละครอย่างลิงนะที่เข้าไปทุบตุ๊บปั๊บปั๊บแล้วหายเลยตัวอย่างซุนเซ็กที่ไปชนตุ้ม ยกทุบทุบทุบแล้วก็ตายแบบนั้นไม่ใช่นะครับ ตัวของ Allain เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องใช้เลือดนะครับ แล้วก็ passive ในการเด้งเลือด แล้วก็โจมตีเจาะเกราะเป็นกายภาพ แล้วก็เจาะเกราะเป็นเวทนั่นเองนะครับผม ถึงเหมาะกับการออกเป็น full tank นะครับ เพราะว่าใน rank สูงๆเนี่ยตัวละครที่เน้นจะโถมนะครับ บอกเลยว่า burst กันทีเดียวหายนะครับผม บางทีเนี่ยโดน mage กับปากมา gank เลน offlane เนี่ย Allain ไม่ทันได้ใช้ ulti นะครับทุกคนตายก่อนนะครับสำหรับใครที่เล่นเป็น full damage นะ เพราะว่าผมเนี่ยเคยใช้มาแล้วนั่นเองนะครับ และในเกมนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจนะว่าผมเนี่ยจะเล่นได้ คือ save score ได้ดีขนาดไหนทุกคน เพราะ Allain มันแรงก็จริง แต่ว่ามันดูดิ ผมแค่ฟันกับอูเคียวเนี่ยเลือดผมเหลือแค่2หลอดอะทุกคน คือผมต้องหวังพึ่ง ultimate อะเห็นไหม เดี๋ยวให้ซุนเซ็กไปชนสักตัวหนึ่งนะครับ อย่าชนแล้วกันเรียบร้อยโดนโขดหินนะครับ เวลาผมแค่ชนเลนกับตัวเองนี่ครับเลือดผมก็ลดไปเยอะแล้วนะ เลนบนในโดนมาโคเนี่ย ก็นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าทำไมตัวของ Allain ไม่ควรออกเป็น full damage นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกหลายๆช็อตนะครับที่ผมเนี่ยไม่สามารถยืนเล่นได้นะ ก็เดี๋ยวเราเอาป้อมกันไปก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ป้อมล่างน่าจะแตกนะ แต่ข้อดีก็คือ Allain มันตีแรงขึ้นนั่นแหละ ดูดิ ผมโดนอูเคียวแบบ2ทีอะเกือบหายอะเห็นไหม แล้วถ้าคิดดูนะครับว่าถ้าอูเคียวมันเกิดอะ ผมไม่ทันกด ultimate แน่นอน โดน gank ผมก็ร่วงนะครับ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะเอาป้อมบนนั่นเองนะ คลิปก็คืออยู่นอกเลนด้วย มาโก้มากันนะครับ ผมไม่สามารถยืน กดกับมาโคได้นะ เพราะว่าเราเล่นเป็นเซตบางนะครับ เดี๋ยวเรารอตัวของซุนเซ็กไปดีกว่า โอเค ขึ้นเรือนะครับผม ถ้าซุนเซ็กเล่นป้อมกลางเราต้องใช้ ultimate เลยนะ โอ้โห ulti เลยแล้วกัน ต้องออกนะครับ คือผมไม่สามารถยืนเล่นได้นะ หรือว่าแท้งในป้อมเหมือน full item ได้นะครับ full tank อ่ะ 10 นาทีเนี่ยผมต้องมี 2-3 ชิ้นแล้วนะ ก็คือเกราะไฟนะครับผม แล้วก็ดาบสายฟ้ารองเท้า ต้านทานสถานต้านทาน damage นะครับทุกคน แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราเล่นเป็น full damage นะ เราจะเน้น ปิดคิวแล้วก็ออกเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่ยืนเล่นต่อนะ เพราะถ้ายืนเล่นเนี่ยผมแห้งแน่นอนนะครับ เราไม่สามารถยืนได้นะครับ อีกอย่างเกมนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไหวนะ เพราะว่าเราทีมเราเนี่ยมีดอเรียนะครับ และอย่างฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยมีตัว burst damage ชุดเดียวหายนะ จะมีก็ตัวของตัวจูล่งนะครับ ที่โดนมาตู้มแล้วก็ยัดยัดยัดแล้วก็หายนะครับ โอ้โห อยากเข้าไป ultimate ยัดจังเลยอ่ะ ดูดิ โดนของตัว mage นางเจิ้นเข้าไป หายไปแล้ว2หลอด เดี๋ยวเราทำ wave บนต่อนะครับ ผมพยายามที่จะเอาป้อมบนนะ คลิปนี้เนี่ยอาจจะยาวหน่อยนะครับผม เพราะว่า <laughs> มันค่อนข้างที่จะพูดเยอะนิดนึงนะครับ จะสังเกตนะเวลาผมเล่นเกมเนี่ยผมมักจะเอาป้อมก่อนเสมอนะครับผม เห็นไหมผมโดนไป1ดอก2ดอกเลือดเหลือ แค่นี้แล้วอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราถอยก่อนนะ เหมือนตัวของซุนเจ๊กพยายามจะเอามังกรนะครับ ผมเข้าไปตีด้วยไม่ได้มังกรช็อตทีเลือดผมลดไปเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่ารูนของเราเนี่ยมีแค่ตัวของ อาคาน่าสีเขียวเท่านั้นนะที่มีเลือดอะอย่างอื่นไม่มีเลยนะครับ อีกอย่าง item ที่เราจัดมาเนี่ยไม่มีชิ้นไหนแบบให้เลือดเยอะๆเลยนะสูงสุดก็900นะครับ โอเคผมได้ป้อมบนแล้วเดี๋ยวเราจะไปแก๊งกลางต่อนะ สุดเซ็กเราจะเข้าอย่างเดียวเลยครับ เรียบร้อยขี่เรือเลยครับผมอย่างนี้เกาะเลย ปึ๊บ อันติยัดนะครับผมได้ไหมงัดก่อน execute โอ้โหเรียบร้อยครับผม ได้แค่ตัวเดียวนะครับ คือผมแบบเลือดผมใกล้จะหมดก่อนที่จะได้คิวด้วยซ้ำอ่ะ คือมันบางเกินไปนะครับสำหรับสาย full damage นะ คือถ้าจะเล่นเนี่ยแนะนำให้ดูเป็นเกมที่แบบว่ามันนำจริงๆนะครับถึงจะเล่นได้นะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าใน rank Epic 50 ดาวขึ้นไปเนี่ยยากนะครับที่จะเจอแบบพวกแบบ เล่นงองแงงอ่ะนอกจากทีมเรานะฝั่งตรงข้ามอ่ะตึงเสมอนะครับบอกไว้ก่อนฝั่งตรงข้ามตึงเสมอนะครับ ยกเว้นทีมเรา <laughs> เห็นไหมผมแบบโอ้โหขนาดมังกรผมยังไม่สามารถยืนค้ำได้กลับบ้านโคตรบ่อย ป่าเราโดนแล้วนะครับผม useless jungle <laughs> บอกว่าป่าไม่มีประโยชน์นะไอช็อตตะกี้ ป่าก็เลยบอกว่าทำไมพวกเองไม่ช่วยวะ เกมตอนนี้เริ่มตามแล้วคือเริ่มกลายเป็นเกมลับแล้วนะผมดันป้อมล่างกับป้อมบนเนี่ยคนเดียวนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยสามารถเปิดป้อมได้แค่2อันนะแล้วก็เป็นผมด้วยที่ทำดูดิผมตีกับมังกรเล็กเนี่ยเลือดผมหายไปแล้วอ่ะ2หลอด คือจะสังเกตนะเห็นไหมเกมนี้เนี่ยผมกลับบ้านเนี่ยบ่อยมากๆนะครับ เพราะว่าเลือดมันลดไวเหลือเกิน ต้องรอลุ้นนะครับถ้าเรา ได้ dark สักตัวหนึ่งแล้วก็ combo กับตัวของยาเลียดีๆเนี่ยน่าจะไหวนะ มันจะแย่ง creep เราวะเนี่ย เกมนี้เนี่ยตัวแบกก็เป็นตัวของอาลีนะทุกคนอาลีในเกมนี้เล่นดีมากนะ อันนี้คือผมเล่นเป็นเซต full damage เลยนะครับตามที่เราจัดเซตมาเลยนะ จะเคลียร์ creep ไวมาก จะเห็น damage แบบชัดเลยอะแต่ถ้าเล่นเป็น full tank นะครับผมก็เป็นการทำ damage ต่อเนื่องนะ แต่ก็ได้ kill เยอะเหมือนกัน full tank อ่ะเพราะว่า item tank ในเกมนี้นะครับผมมันให้ โจมตีกายภาพมาด้วยนะบางชิ้นเนี่ยให้เป็น100หน่วยเลยนะทุกคน เยอะมาก จะกันไหวไหมเนี่ย ยาเลียเรา warp เล่นแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยต้องหวังพึ่งตัวของอาลีนะถ้าอาลีเล่นได้เนี่ยคือแบบก็มีโอกาสชนะนะ เพราะทีมเรามีตัวของ เสี่ยวเกี้ยวอยู่นะครับ คิกซี่นะเดี๋ยวเราไปปิดตัวของโอเคียวนะครับแต่ว่าเลนกลางเรา creep เข้าแล้วนะ สวยโอเคถ้าไม่ตายผมจะ ultimate แล้วนะ เราต้องกลับไปกลางต่อนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือ4นะเสียไป1โอ้โหซุนเซ็กเราอย่าบอกนะเพิ่งเกิดแห้งอย่างเงี้ย โห creep เข้าแล้วมาโคเกมนี้คือแรงมากๆนะครับ ultimate ยัดไปก่อนเลยแล้วกันไล่ทางด้านของพนางเจิ้นนะครับได้ kill มันหนีเลยนะ คือผมได้ kill แล้วผมไม่สามารถเล่นต่อได้เห็นไหมทุกคน คือเลือดผมมันน้อยถึงขั้นว่าน้อยมากๆนะครับ ปกติถ้าเราเล่นเป็น full tank เนี่ยผมได้1ตัวนะครับผมสามารถไหลไปได้ตัวที่2และตัวที่3และตัวที่4นะครับผมเลือดผมมันจะเด้งเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นเป็น full damage เนี่ยผมจะได้แค่1 kill แล้วผมต้องหนีสุดชีวิตนะครับและย้ำว่า skill 2อาเลนเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะมันมี cooldown นะครับผม นี่แหละเหตุผลที่เกมนี้เขาไม่นิยมเล่นเป็น full damage กันนะครับผม จะสังเกตว่าใน top rank สูงๆเนี่ยหรือว่าพวกบอร์ดตัวของอาเลนเนี่ยจะไม่เล่น full damage กันเลยนะครับผมนอกจากว่าจะกดเป็นทีมเท่านั้นนะ ใครที่เล่นเป็นโซโล่เนี่ยก็แนะนำว่าให้เล่นเป็น full tank ดีกว่านะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามเล่นอาเลนนะครับให้ติด เซิร์ฟเอเชียอยู่นะครับทุกคนหากว่าผมติดเซิร์ฟเอเชียเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะมาสอน trick ต่างๆได้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเราเนี่ย สามารถขึ้นไปยังจุดสูงสุดได้แล้วนั่นเองนะ เกือบแห้งฮะ กลับบ้านอีกแล้วโอเค ก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเชิงกันที่เลนมังกรนะเดี๋ยวเราเล่นกับตัวของเรียบร้อยครับผมแล้วซุนเซงชนแบบนี้เราผมมองหาแต่ mage มานะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหแล้วเลือดผมลดอย่างกันน้ำเฮ้ยตายปะเนี่ยโอ้โห เลือดนิดเดียว เลือดลดไวมากต้องขอกลับบ้านอีกแล้วนะครับ เกมนี้ก็จะกลับบ้านบ่อยหน่อยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอาขโมยฟ้ามันก่อนนะครับ หวังว่ามีใครอยู่แถวนี้นะ นี่ไงมาพูดปุ๊บมาปั๊บนะครับหนีเลยแล้วกัน หนีที่ไหนล่ะ ไม่กล้าเล่นต่อนะครับ skill 2หมดนะ คือเราได้ object มานะครับก็เลยเล่นได้นะอีกอย่างหนึ่งเนี่ย carry ของเราเกมนี้เล่นได้นะเป็นตัวของอารี ตอนนี้ก็ได้มา5 kill แล้วนะครับ sup ไป3ตัว ตายไป2เนี่ย จากเกมตามอ่ะโอ้โห ตอนนี้เริ่มเล่นได้แล้วเพราะว่าเรามีดอเรียกับอารีนะครับมันถึงเล่นได้นะเกมนี้ แล้วก็ไอเสี่ยวเกี้ยวอีกตัวหนึ่งนะ3ตัวนี้เดินด้วยกันนะครับมันถึงเล่นได้นะ แล้วก็เราเพิ่งได้ object ตัวของ Dark มาเคลียร์เลนด้วยแหละมันถึง เริ่มกลับมาดันได้แล้วนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มกดโดนกดไปทีละตัวนะครับผมซุนเซ็กนี่เริ่มมาแล้วนะจากต้นเกมกับกลางเกมนี่ไม่ได้เลยนะครับพอ late game นี่เล่นได้แบบนี้ก็เปิดเลยนะครับและยัดไปทางด้านของพระนางเจิ้นก่อนแล้วลำผิดทางครับผมโอ้โหได้ปะเนี่ยโอ้โหโอเคียว โดนทั้ง stun โดนทั้งแช่แข็ง โดนไป2ชุดอะเลือดหายไปครึ่งหนึ่ง เราต้องลงไปเอา dark นะครับผม dark มันจะรีแล้วนะ พอเกมนำเนี่ยอะไรมันก็ดีไปหมดนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกมเราเริ่มนำแล้วนะสกอร์ก็อยู่ที่ 23-13 kill นะครับจริงๆเกมนี้เนี่ยที่ผมเล่นเป็น full damage แล้วมันเล่นได้จนถึงตอนนี้เนี่ยเพราะว่าฝั่งตรงข้าม ก็ขอบอกเป็นครั้งที่2นะครับฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว burst damage แรงๆนั่นเองนะครับผม มีก็แค่แบบใกล้เคียงก็คือตัวของจุลงนะโดดแล้วก็ยัดจิ๊ดๆๆแล้วก็ตายนะครับประมาณนั้นส่วนตัวอื่นเนี่ยเป็นตัวแบบเน้นตอดเอานะ ตัวของ นางเจิ้นนะครับผมแล้วก็ตัวของอูเคียวก็เน้นต่อนะมาโคก็คือ กว่าจะได้เจาะก็คือต้องยิงให้โดนเนี่ย ไปเลยครับผม เราเกาะเลยนะปึ๊บแช่แข็งตัวเองนะ ulti เลยแล้วกัน ยัดไป skill เลยครับผมไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้ skill ดีนะตอนนี้เกมนี้เนี่ยอารีของเราเล่นได้ดีนะครับมันเลยแบบสามารถสู้ได้ถูกๆได้ไทยนะ โอ้ยเข้าไปแป๊บเดียว มันบางอ่ะ จบได้เลยปะ เรียบร้อยครับผมซุนเซกเราไม่รอดฮะ โอ้โหแบบนี้ ulti ยัดใส่มาโคแล้วก็เก็บ kill ไปก่อนนะครับผม แล้วตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ตัวมอจื้อกับตัวอูเคียวนะ ulti เรามาแล้วนะครับผมดอเรียรีให้ไม่แล้วสวยครับโอ้ยเรียบร้อยผมตาย ผมไม่สามารถเล่นกับตัวของมอจื้อได้เลือดผมน้อยเกินไปครับ หวังว่าอาลีจะจบให้นะสวยงามครับผมในเกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Allain full damage นั่นเองนะครับผมก็จะสังเกตว่าผมเนี่ยกลับบ้านบ่อยมากๆนะครับผม มันเล่นได้นะแต่ว่ามันใน rank สูงๆเนี่ยผมไม่นิยมเลยผมไม่แนะนำเลยนะครับก็ได้มา67ดาวแล้วนะครับผมก็เกมนี้เนี่ยคะแนนผมก็อยู่อันดับ1นั่นเองนะครับผม เหลือเชื่อนะนึกว่าอาลีจะได้ MVP ไปสุดท้ายก็ผมได้ MVP นะครับเกมนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะก็ต้องขอบคุณอาลีกับดอเลียแล้วก็เพื่อนในทีมด้วยนะครับที่ทำให้เราชนะได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะหากว่าชอบเนี่ยอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย